หมาเห่าแซวๆเลย หมาเห็นหมา เออแก้วเนาะกิน กินหมา ประเทศแก้ว ประเทศเวียดนามกินหมา อึดแนวกินบ่ โอ้กินหมาว่ะ พวดกินคูรูอื้อ โอ้ เผาแล้วเป็นตาแซ่บตัวละ <laughs> เอ้ย พูน แก้วดันด้นหาหมาบ่ โอ้ยขาสี่กีรีไปแล้วมาส่งหมา พูน หมาล้วนๆนี่ โอ้ เอ้ย ตลาดหมา อู้ โอ้ เนื้อหมานี่ สุดยอดของเนื้อคือหมา สุดยอดของปลาคือเอี้ยน นี่แหละพี่น้องเอ้ย แซ่บปานหยังล่ะนี่อุ้ย จั๊วะ เอ้ย ขัวออกมา จืด อืม แซ่บบ่เจ้า เอาบ่จักโล เอาบ่จักโลพ่อใหญ่วัน สถิตน้อยเอาบ่ เนี่ย หมาหันเคยกินบ่หมาหัน หมาหันมาใหม่ๆนี่เฮ้ยพุ่นน่ะ เผามาพร้อมเออ ตื่นๆตันๆเป็นตาแซ่บตัวเนาะ <laughs> เออ จั๊วะจั๊วะเอ้ย เออ เออเนื้อสะโพก โอ้เฮ็ดพะโล้หมาขาบักใหญ่ เอิบพูน ไข่ก็มีบ่กิน กินหมาเว้ยนี่บ่เหลือมึงระวังให้ดีมึงบักนี่ เอ้ยอย่าขี้คร้านใส่ว่ะ ที่ประเทศเวียดนามเวียดเมืองแก้วคือสิบ่เหลือเนาะหมาเนาะ มาเห็นเมืองไทยก็สิงงเลยหมาหลายเนาะเอ้ยพู้นน่ะ หมาคักๆล่ะพี่น้องเอ้ยเอาเด้อพ่อใหญ่